สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มทางททบห้าแห่งนี้ค่ะและประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะเป็นประเด็นที่พวกเราทุกคนอยากจะได้อยากจะมีต้องการนะเวลาที่เรามีความรู้สึกเช่นนี้นะสิ่งที่เราคิดคืออะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชมอยากให้มันเป็นไปได้นะแต่ก็จะมีหลายคนที่บอกว่าแค่คิดคงไม่มีทางเป็นจริงแต่วันนี้นะท่านผู้ชมคะเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษนะที่บอกได้เลยว่าคิดอยากจะได้อะไรต้องการอะไรเป็นไปได้ทุกอย่างค่ะกัปตันดรกฤษณะกฤตมโนรสนะคะหรือว่าเฮียเคเคนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมา
โอ้โห
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน
ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะนะคะที่ติดตามนะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตดิฉันว่าทุกคนต้องมีภาพนะของเฮียกฤษณะปรากฏขึ้นมาแน่นอนแล้วก็บอกว่าเป็นตำนานด้วยยิ่งหากว่าในวงการประกันที่ไม่ต้องพูดถึงเขาเรียกว่าครูอ่านะปีนี้เฮียอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบ
จ๋า
อายุแต่ร่างกายห้าสิบ
โอ้โห
และหัวใจ
ค่ะ
สามสิบ
ขนาดนั้นเลย
ถูกต้อง
อายุเจ็ดสิบนะคะร่างกายห้าสิบหัวใจสามสิบแสดงว่ายังหนุ่มมากเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดเลย
หนุ่มที่สุดเลยในสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะคะท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะว่าเ, เฮียกฤษณะนะคะเรารู้ว่าเฮียประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานรวยต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะในขณะเดียวกันนอกเหนือจากรวยนะคะเฮียยังทำอะไรหลายอย่างกัปตันท่านผู้ชมเนี่ยนะคะเป็นกัปตันเครื่องบินด้วยขับเครื่องบินด้วยเป็นนักเขียนเขียนหนังสือท่านผู้ชมคะโอ้โห
นักพูด
อ่านักพูดด้วย
หนังสือไทยยี่สิบเก้าเล่ม
ค่ะแล้วก็หนังสือภาษาอื่นด้วย
แปลเป็นภาษาอังกฤษเจ็ดเล่มภาษาจีนอีกหกเล่มและนี่คือไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
วันนี้แจกคนดูรายการเราด้วยได้ไหมคะ
ครับเอาเลยติดต่อกันมาสิบเล่ม
สัก สิบเล่มนะใครอยากได้ฟังเฮียพูดแล้วรู้สึกยังไงก็ส่งเข้ามาทาง
นะ
ไลน์แอดของเรานะคะแล้วเราก็จะได้ส่งหนังสือไปให้เขาได้ถามเฮียกฤษณะว่าทำไมคนคนเดียวมันถึงเป็นอะไรได้หลายอย่างขนาดนี้คะและเป็นได้ดีด้วยประสบความสำเร็จ
ทุกสิ่งเป็นไปได้คุณปุ๊กครับและท่านผู้ชมครับในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เวลาเราพูดถึงคำว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เราลองนึกถึงมนุษย์ไปดวงจันทร์มนุษย์ไปดาวอังคาร
ค่ะ
มนุษย์ไปจุดที่ลึกที่สุดในท้องทะเลมนุษย์ปีนเขาที่สูงที่สุดในโลกมนุษย์ไปได้ทุกแห่งทำได้ทุกอย่างด้วยคำว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้คนเราส่วนใหญ่มักจะคิดว่ามันยากมันทำไม่ได้คุณปุ๊กแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยใครๆก็ทำได้ขอให้เพียงใส่ความคิดลงไปว่าเราทำได้เราจะทำและสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น
ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้
ถูกต้อง
โอ้โหตัวอย่างชัดเจนหลายตัวอย่างแล้วมีอะไรที่เฮียอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำบ้างตามฝันมีอะไรที่ยังไม่ได้เป็นบ้างไหมคะ
ในความฝันของผมตอนอายุยี่สิบเข้ามาอยู่ในวงการประกันชีวิตเมื่อห้าสิบปีก่อนคุณปุ๊กครับประชาชนคนไทยมีประกันเพียงจุดห้าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่มีใครสนใจประกันชีวิตเลย
อ่า ไม่ไม่มีคนซื้อและก็ไม่มีคนขายหลังจากนั้นอีกยี่สิบกว่าปีก็ขึ้นมาเป็นเกือบเกือบ สิบเปอ เปอร์เซ็นต์ วันนี้วันนี้ สองพันยี่สิบ สองห้าหกสาม
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในความฝันของผมผมอยากจะเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนผมตาย
ขนาดนั้น
ใช่
ท่านผู้ชมคะถ้าบอกว่ามาขายประกันให้ประสบความสำเร็จในยุคนี้ดิฉันว่าไม่ยากนะคะเพราะว่าตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนเขายอมรับที่คนเขาให้ความสนใจกันแต่กำลังนึกย้อนไปนะว่าตอนบุกเบิกเริ่มต้นที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะขอโทษเถอะคนที่มาขายเนี่ยคิดได้ยังไงว่าจะมาขายกับสิ่งที่มันเหมือนไม่มีอนาคตแต่คนนั้นนั่งอยู่กับเรานะฮะเดี๋ยว
คนไม่รู้จักด้วยนะคุณปุ๊ก
คนไม่รู้จักด้วย
ว่าประกันชีวิตคืออะไร
ขายของที่คนไม่รู้จักท่านผู้ชม
ไม่รู้จักเหมือนกับพูดอินเทอร์เน็ตเมื่อ ยี่สิบ สามสิบ ปีก่อนอะไรนะพูดใหม่ทีนี้อินเทอร์เน็ตมันแปลว่าอะไรไม่มีใครเข้าใจมันไม่มีมันยังไม่เกิด
ยังไม่เคยได้ยินเลย แล้วเฮียทำได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงนะฮะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ ท่านผู้ชมคะกับความสำเร็จนะฮะที่คุณกฤษณะได้รับในวันนี้ต้องถามว่าเฮียเริ่มต้นจากศูนย์คือเริ่มต้นจากคนที่ไม่มีอะไรเลยหรือเปล่าคะเฮียคะ
เริ่มต้นจากติดลบถ้าศูนย์ยังดี
หนักกว่าศูนย์ ทำไมถึงว่าเริ่มต้นจากติดลบคะ
เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนเริ่มต้นจากติดลบไม่มีอะไรเลยจากเงินเดือนสองร้อยบาทมาเป็นเงินเดือนแปดร้อยบาทมาเป็นเงินเดือน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มาเงินเดือน สามพัน แล้วก็ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตลำบากมากในสมัยนั้น
การเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตอย่างที่บอกนะฮะในเมื่อคนไม่ค่อยรู้จักแล้วเฮียกฤษณะกล้าดียังไงมาขายในสิ่งที่คนทั่วไปเขายังไม่รู้จักแสดงว่ามันต้องเหนื่อยคูณสองนะคุณผู้ฟังกว่าเขาจะตัดสินใจซื้อต้องทำให้เขารู้จักด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้อง
ทำไมทำไมคะ
ประกันชีวิตเหมือนกับสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้คนไม่รู้จักผมมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นคือยิ่งคนไม่รู้จักยิ่งเป็นโอกาสทอง ยิ่งไม่มีใครขายเลยยิ่งเป็นโอกาสทองของเราที่จะขายดังนั้นเมื่อผมศึกษาผมก็กระโจนลงไปทันทีโดยลาออกจากงานเก่าเงินเดือน สามพัน เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม
แล้วตรงนี้เฮียไม่กลัวเหรอเฮียไม่คิดว่ามันเป็นจุดอ่อนของธุรกิจที่จะทำให้เราเสี่ยงต่อการไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเหรอคะ
คุณปุ๊กครับในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะจุดเสียมันมีอยู่ทุกแห่งแต่ผมไม่มองผมมองจุดบวกผมมองที่เป็นไปได้ในทุกเรื่องมันจะมีเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ยากยากยากแล้วก็จะมีง่ายเป็นไปได้ผมก็จะไม่สนในพวกนั้นก็จะมุ่งไปที่เป็นไปได้เหตุผลง่ายๆยุคสองห้าหนึ่งสามเมื่อมีคนขายประกันได้ผมก็ต้องขายได้
ค่ะ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้เหรอคะ
หลักการง่ายๆหลักการง่ายๆเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองบวก positive พลัง positive มันก็จะทำให้เราเห็นทุกอย่างทำได้แล้วเราก็พยายามแต่ถ้าเราไปมองจุดลบเนี่ยมันก็พอไปเจอปัญหาขายไม่ได้ทำไม่สำเร็จเราก็จะล้มเลิก
ถ้าเงินเดือนตั้งสองแสนกว่าบาทแล้วเฮียลาออกมาขายประกันซึ่งไม่รู้อนาคตเลยว่ามันจะมันจะได้แค่ไหนหรือมันจะมากกว่าที่เคยได้ไหม
คืออย่างนี้เมื่อมองเมื่อฟังหัวหน้าพูดให้ฟังก็มองออกว่าเฮ้ยธุรกิจนี้นะเราทำมากเราทุ่มเทมากเราจะได้มากมันไม่เหมือนกับอย่างอื่นมี limit มี limitation มีมีจุด
ข้อจำกัด
สูงสุดมีข้อจำกัดแต่ตรงนี้เนี่ยมันเปิดช่องให้เราไปไกลที่สุดเท่าที่เราต้องการจะไป
ค่ะ
คล้ายๆกับเราสามารถไปสู่ดวงดาวได้เราไปเราไปสู่ความฝันที่เราตั้งไว้ได้เพราะฉะนั้นจึงตัดสินใจว่าเอา เราเราจะทำแล้วเราจะต้องทำให้สำเร็จแล้วเราก็ประกาศด้วยนะผมไม่ใช่ทำสำเร็จแล้วค่อยบอกให้คนรู้นะผมประกาศกับทุกคนกับในห้องประชุมกับทั้งหัวหน้ากับทั้งครอบครัวเราพ่อแม่น้องๆว่าเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ประกาศให้รู้
อือฮึ แล้ว การประกาศให้รู้นี่ไม่เสี่ยงแล้วถ้าเกิดเราทำไม่ได้เนี่ยมันอายเขานะคะเฮีย
เสี่ยง เสี่ยงเสี่ยงมันบังคับให้เราต้องทำให้ได้อายทนไม่ได้ต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นต้องประกาศเพื่ออัดตัวเองอัดฉีดตัวเองว่าต้องทำให้สำเร็จ
แล้ว โอ้โห
บังคับบังคับถ้าภาษาง่ายๆบังคับตัวเองตามที่เราประกาศ
บังคับตัวเอง ต้องพูดให้ได้ไม่อย่างนั้นเสียคน
ใช่พูดแล้วต้องทำให้ได้
เฮียเคยมีรายได้มากที่สุดจากการขายประกันบอกเท่าที่บอกได้นะคะไม่ต้องบอกหมดก็ได้ค่ะเท่าไหร่คะเฮีย
เคยขายรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและใหญ่ที่สุดในเอเชียหนึ่งร้อยล้านวงเงินหนึ่งร้อยล้านบาทไทย
หนึ่งร้อยล้านบาทไทยคอมมิชชั่นไม่ต้องห่วงนะเออ
เบี้ยประกันก็ประมาณแปดล้านสี่แสนบาท
โอ้โหค่าคอมอีกเท่าไหร่
ใช่
นี่เคยมีใครขายได้วงเงินเยอะขนาดนี้ไหมคะ
นี่เป็นวงเงินที่ขายได้หนึ่งร้อยล้านเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนไม่ใช่ today นะ
ถ้า today นี่เทียบเท่าสงสัยเป็น
ถ้า today หนึ่งร้อยล้านเนี่ยต้องคูณอีกห้าสิบเท่าเพราะทองสมัยนั้นบาทละสี่ร้อยคุณปุ๊กท่านผู้ชมครับทองบาทสี่ร้อย
เฮียมีวิธีการ
วันนี้ทองบาทหนึ่งสองหมื่นเก้า
อ่าเฮียขายได้ยังไงเฮียทำให้คนตัดสินใจทำประกันหนึ่งร้อยล้านบาทเยอะขนาดนั้นได้ยังไงคะ
จริงๆแล้วไม่ได้ขายประกันคุณปุ๊ก
อ้าว
ผมขายความคิดถ้าซื้อประกันเนี่ยซื้อห้าล้านสิบล้านสำหรับนักธุรกิจใหญ่ๆก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อร้อยล้านแต่ที่ขายได้หนึ่งร้อยล้านก็เพราะว่าผมขายความคิดว่าถ้าคุณลูกค้าทำคุณจะเป็นสุภาพสตรีคนแรกที่กล้าทำวงเงินหนึ่งร้อยล้านและจะเป็นสุภาพสตรีคนแรกในเอเชียที่
อืม
ทำหนึ่งร้อยล้านเพราะฉะนั้นขายความคิดคุณเป็นคนแรก
<laughs> ตรงนี้มันน่าซื้อนะ
อืม
สำหรับใครที่เขามีเงินเยอะๆประสบความสำเร็จมันก็เท่ไม่เบา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ไม่ได้เรียกว่าขายประกันแต่ขายความคิด
ท้าทายท้าทายขายความคิด
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นใครบอกว่าในยุคนั้นนะเขาขายกันวงเงิน สองหมื่น ห้าหมื่น หรือแสนหนึ่งก็ถือว่าใหญ่มากแล้ว
ค่ะ
ทุกคนคิดว่าวงเงินใหญ่ๆรายการใหญ่ๆพบลูกค้ารายใหญ่ๆพบนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นความเป็นไปได้ของคนที่กล้าคิดและกล้าทำ
คนที่กล้าคิดและคนที่กล้าทำเนี่ยนะคะกระบวนการที่ทำให้เกิดความกล้าอย่างที่เฮียกฤษณะมีนะบางคนบอกเนี่ยตลอดห้วงชีวิตเนี่ยไม่เคยกล้าเลยหรือกล้าก็ไม่ได้กล้าขนาดเฮียขอโทษเถอะเฮียเอามาจากไหนคะความกล้าขนาดนี้
เราเอาศูนย์ไปแลกศูนย์เราไปหาลูกค้าหรือไปคุยกับคุณอนุมาเรากล้าพูดเรากล้าชวนก็มีคนกล้าตอบสนองยกตัวอย่างง่ายๆใครก็ตามมาทำงานที่นี่ก็ถูกชวนถูกชวนให้มาขายประกันถูกชวนให้มาทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราไปขายเราไปชวนคนอื่นก็คือการชวน S A เอส เค เอส Formula ถามเมื่อถามออกไปไม่ได้แปลว่าทุกคนโอเคกับเรา
ใช่ค่ะ
แต่ในจำนวน ยี่สิบสามสิบ รายน่าจะต้องมีโอเคหนึ่งราย
อืม
เห็นไหมครับมันเป็นหลักของความเป็นไปได้ถึงผมถึงเขียนหนังสือว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง มันมีเป็นไปได้ทุกอย่าง
ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้นะแต่ว่าเราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะบางคนบอกไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเลยเฮีย
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
ฟังวิชาการถามผู้รู้
ค่ะ
ศึกจริงๆแล้วศึกษาด้วยตัวเองมากที่สุดผมอ่านหนังสือเยอะมากผมชอบอ่านหนังสือวันหนึ่งเป็นเล่มแล้วก็เอาตำราตำรับตำราของการขาย human relationship หรือว่าเทคนิคการขายเทคนิคอะไรต่างๆพวกนี้เราพยายามเรียนให้ผ่านเข้าไปในสมองเวลาไปอยู่หน้าลูกค้าบางทีมันก็จะเกิดขึ้นมาแล้วให้เราเอาออกมาใช้เพราะเราเรียนด้วยตัวเองไม่ได้เรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันมันจำกัดอยู่แล้วเพราะเราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จยกตัวอย่างเช่น
มันจะแวบขึ้นมา ค่ะ
ผมเขียนหนังสือเนี่ยท่านผู้มีเกียรติครับท่านผู้ชมครับหนังสือคือขุมพลังขุมความรู้ท่านเพียงแต่อ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จคุณก็จะกลายเป็นคนคนนั้นและความรู้ที่เขาบรรจงอยู่ในเล่มนั้นก็เข้ามาในหัวใจของเราในสมองของเราเมื่อถึงเวลามันก็จะเกิดขึ้นเราก็จะพูดเป็นขายเป็นทำเป็น
เราต้องเตรียมตัวเราด้วย
ใช่พูดเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องทำเป็นด้วย
ไม่
ไม่ใช่สักแต่พูดเป็น
หรือดีแต่พูด
อ่าต้องทำเป็น
ต้องคิดให้ได้พูดให้เป็นแล้วทำจริงๆ
ครับ
นะคะใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะให้เฮียกฤษณะนะได้บอกเคล็ดลับวิธีที่ง่ายเร็วแล้วก็ทำได้จริงๆสักครู่ค่ะ ท่านผู้ชมคะสถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจเช่นนี้นะหลายคนบอกต้องมีจิตใจที่เข้มเข้มแข็งต้องฮึดสู้นะเฮียกฤษณะคะสถานการณ์อย่างวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ยังมีผลกระทบอยู่นะคะบางคนบอกอยากจะสู้เหลือเกินแต่มองไม่เห็นโอกาสเลยเฮีย
โควิดเกิดขึ้นแล้วก็จะหายไปแล้วก็จะเกิดอีกแล้วก็อาจจะมีชื่อใหม่มาอีกในหนึ่งชีวิตของคนเราเนี่ยเราต้องเดินทางไกลถ้าคนที่อยู่ถึงร้อยปีก็คือเดินทางร้อยปีคนที่อยู่ถึงหกสิบแล้วเสียชีวิตก็เดินทางมาหกสิบปีในหกสิบปีหรือในหนึ่งร้อยปีข้างหน้าหรือจากตอนนี้ไป
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะผ่านอะไรไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามหน้าที่ของเราคือมองให้มันบวกในทุกทุกสถานการณ์ที่เลวร้ายก็สามารถไปต่อได้ในทุกๆสถานการณ์ที่ดีเลิศประเสริฐศรีก็มีหลุมดำรอเราตกลงไปเช่นเดียวกันพูดง่ายๆก็คือในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็มีช่องทางดีๆให้เราไป
อืม ค่ะ
ในสถานการณ์ที่ดีเลิศที่สุดโอ้ยมีความสุขมากเตรียมไว้เลย safety belt อีกเส้นหนึ่งมันอาจจะเกิดเหตุ
ขนาดดีแล้ว
เพราะมันมีหลุมดำรออยู่
งั้นในชีวิตของเฮียกฤษณะนะเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เจ็ดสิบปีเนี่ยเฮียเคยผ่านช่วงวิกฤตในชีวิตมาสักกี่ครั้งอาจจะเป็นวิกฤตจากสถานการณ์รอบข้างอย่างปีสี่สิบต้มยำกุ้งหรือว่าวิกฤตในชีวิตเฮียก็ตามเฮียเคยผ่านช่วงไหนยังไงบ้างคะ
เจอเยอะมากเอาเอาล่าสุดแล้วกันที่ยังอยู่ในความทรงจำ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ผมเคย เครื่องบินตกผมเขาเรียกว่า engine fail ใบพัดดับกลางอากาศความสูงประมาณพันฟิต
เฮียขับคนเดียวหรือมีผู้ช่วยนักบินด้วย
คนเดียวเพราะฉะนั้นวิกฤตมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเครื่องยนต์ทุกอย่างไม่ว่ารถไม่ว่าเรือไม่ว่าเครื่องบินไม่ได้แปลว่ามัน perfect ล้านเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์มันเกิดเหตุได้มันดับได้มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาในชีวิตของคนเราเช่นเดียวกันอันนี้เครื่องยนต์นะ
ค่ะ
ถ้าในชีวิตของคนก็จะมีอุปสรรคเยอะแยะที่มีหลุมมีบ่ออยู่ข้างหน้าถึงแม้เราจะตั้งใจดูแลอย่างดีเดินอย่างดีก็ตกลงไปในหลุมเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็ตกลงไปในหลุมเนี่ยหลายครั้งแต่ต้องมีสติที่มั่นคงต้องไม่แพนิคต้องไม่ตื่นตระหนกตกใจ
แล้วเฮียทำยังไงคะ
ผมก็ยังไม่ตกใจและก็ดูความรู้ที่เรามีเราก็สามารถที่จะบังคับและให้เครื่องบินลงมาเสียหายให้น้อยที่สุดเพื่อเราปลอดภัยแต่ที่ตกแล้วตายส่วนใหญ่ก็คือตกใจแล้วลืมพอมันลืมมันก็จะไม่รู้ว่าใน
อ๋อ
cockpit เนี่ยเราจะต้องทำอะไรวิชาที่เรียนมามันลืมหมด
แล้วทำไมเฮียถึงไม่ตกใจหรือว่าแพนิคอย่างที่ว่าคะ
คือเนื่องจากผมนั่งชอบนั่งสมาธิ
อ๋อ
อ่านหนังสือ ทำงานอะไรคือฝึกเป็นประจำว่าไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจกับเรื่องใดๆ
หรือเพราะเฮียคิดว่าเฮียพร้อมเสมอถ้าจะเกิดขึ้นต่อให้ตายเฮียก็ก็ไม่กลัวก็พร้อม
ดัง มันเกิดแน่จะบอกให้มันเกิดแน่ทุกชีวิตกับทุกทั้งโลกวันนี้ปกติพรุ่งนี้โควิดมาเห็นไหมหายนะทั้งโลกวันนี้ปกติพรุ่งนี้สงครามวันนี้ปกติพรุ่งนี้สึนามิมาเราไม่รู้นะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพียงแต่มันไม่ได้เกิดต่อหน้าเราแต่หลายหลายครั้งมันก็กระทบถึงเราดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือยิ้มไว้เสมอเผื่อภัยจะมาตลอด
ยิ้มไว้เผื่อภัยจะมา
มันมาแน่แต่จะมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเองท่านผู้ชม
อืม คราวนี้มาเรื่องของการประสบความสำเร็จนะอย่างที่เฮียบอกว่าเอาละพื้นฐานต้องหาความรู้ต้องอ่านหนังสือนะแต่ว่าด้วยยุคสมัยทุกวันนี้ทุกอย่างมันเร็วมากนะเขาบอกว่าปลาใหญ่ไม่กลัวอ่าเขาบอกไม่กลัวนะปลาปลาใหญ่กินปลาเล็กไม่กลัวเดี๋ยวนี้ก็บอกปลาเร็วอ่ากลัวปลา
ครับ ครับ กิน ปลาเร็ว กินปลาช้า
อ่านั่นแหละฉะนั้นเฮียคะด้วยด้วยปัจจัยสถานการณ์เนี่ยณทุกวันนี้หากเราอยากจะประสบความสำเร็จอาจารย์หลายๆท่านนะโดยเฉพาะอาจารย์กฤษณะเนี่ยนะเฮียเนี่ยนะอยากจะบอกเลยว่าคนเป็นลูกศิษย์เนี่ยควรจะทำเช่นไรคะ
ง่ายมากเลยท่านผู้ชมแล้วก็คุณปุ๊กไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเดินหน้าทำเหมือนเดิมทำต่อไปจนกว่าเจ็ดวันผ่านไปแล้วมันไอสิ่งที่ดีมันก็เข้ามาถ้าถ้าเราหยุดทุกอย่างมันก็จะหยุดหมดในช่วงต้มยำกุ้งผมยังจำแม่นเลยโอ้โหเศรษฐกิจประเทศเราแย่มากเลยผมขายดีที่สุด
อ้าว
ผมเติบโตมากที่สุดเพราะผมรับสภาพมันและผมก็ไม่สนว่านี่คืออุปสรรคของผมเหมือนกับสึนามิสมมุติถ้าผมอยู่บริเวณที่เกิดสึนามิหลังสึนามิมันจะต้องเป็นเรื่องดีหลังจากความเลวร้ายความหายนะไปแล้วมันจะเป็นเรื่องดี
อะไรคะ ค่ะ
นี่คือความคิดบวกมากๆในขณะที่เราดีมากๆไอ้ที่ไม่ดีมันกำลังจะมาก็ต้องระวังอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นแผนสองแผนสามของชีวิตคนแผนสองแผนสามของการทำงาน
อืม ค่ะ
แผนสองแผนสามของการค้าขายต้องมีตลอด
ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดแล้วก็เตรียมการให้พร้อมนะคะอย่างในความสำเร็จอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมที่เราก็สงสัยอยู่เหมือนกันก็คือที่เฮียกฤษณะไปเรียนขับเครื่องบินจนเป็นกัปตันเนี่ยนะคะเฮียเริ่มเรียนขับเครื่องบินตอนอายุเท่าไหร่คะ
ห้าห้าห้ากับห้าห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าปี
ไปเริ่มต้นเรียนในห้องเรียนนั้นผมแก่กว่าครูสอนการบินอีกเขาเรียกผมว่าคุณลุงนอกนั้นยี่สิบกว่า
คุณครู นั่นแหละเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะว่าทำไมเฮียถึงเริ่มต้นทำในสิ่งที่บางครั้งเนี่ยคนทั่วๆไปเขาบอกทำไปได้ยังไงเงินก็มีขนาดนี้เกิดพลาดพลั้งเครื่องบินตกไม่เสียดายเงินที่หามาเหรออายุขนาดนี้จะไปเรียนกับเครื่องบินทำไมนั่งเครื่องบินให้สบายไม่ดีกว่าหรือ
เพื่อนรุ่นเดียวกันที่ไปที่เรียนการบินแล้วก็บินด้วยกัน
ค่ะ
ตายไปแล้วสองคน
อ๋อแต่เฮียยังอยู่
ผมตกมาหกครั้งเครื่องยนต์ดับก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นบางครั้งมันมีฝีมือกับมีโชคด้วยอ้าวเราเข้าเรื่องว่าทำไมห้าสิบห้าเริ่มต้นการบินคนเรามีความฝันผมเป็นคนที่มีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าผมอยากมีเครื่องบินแต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักบินแต่อยากมีเครื่องบินพอโตขึ้นก็อยากจะเป็นนักบินแล้วก็ไม่สามารถทำได้เลยเพราะตั้งแต่ยี่สิบจนถึงห้าสิบห้าเนี่ยงานตลอดผ่านไปสามสิบห้าปีเอาละปีนี้จะเรียนการบินอย่างเดียวและผมก็ประสบความสำเร็จได้เรียนการบินได้จบการบิน
โอเค ค่ะ
พี พี แอล Private Pilot License ในหนึ่งปี
เฮียไม่กลัวตายเหรอคะถ้าเกิดพลาดพลั้งบินแล้วเครื่องตกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่เสียดายเหรอคะเงินที่อุตส่าห์หามาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ลูกหลานที่น่ารักไปหมดเลยนะคะเฮียคุ้มกับฝันฝันเดียวที่เป็นนักบินเหรอคะ
กลัวน่ะทุกคนกลัวอยู่แล้วผมก็กลัวแต่ความอยากมันมีมากกว่าความต้องการที่จะทำมันมีมากกว่าครั้งทั้งที่ตกครั้งแรกเครื่องยนต์หายนะเครื่องบินต้องซ่อมเป็นล้านๆเนี่ยวันที่สองผมยังไปบินต่อเลยคือถ้าขืนหยุดบินตอนนั้นก็คือจบ
นั่นแหละค่ะคือเคล็ดลับความสำเร็จนะฮะความกลัวมีได้แต่ต้องมีความอยากสำเร็จมากกว่าความกลัวคุณถึงจะประสบความสำเร็จได้
วัน รุ่งขึ้นผมก็ไปบิน
เฮียเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างยิ่งเลยนะฮะวันนี้นะท่านผู้ชมทุกท่านนะหัวใจเข้มแข็งนะเกิดพลังคิดบวกเข้าไว้นะความสำเร็จรอคุณอยู่แน่นอนนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณเฮียกฤษณะ กฤตมโนรถอย่างยิ่งขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
เร็วๆนี้นะคะท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะทีมงานททบห้านะคะกัปตันดรกฤษณะ กฤตมโนรถและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ